Toyota LandCruiser นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลขนาด 50 มิลมาตรฐานลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้ ตัวบอลเมาส์สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานตัวนี้นะครับ จะไม่ยื่นออกนอกตัวรถเวลาถอดเลยแค่นี้ ชุดปลั๊กไฟนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 7 way แรงนะครับ ยึดตัวแชสซีหมดนะครับ สตาร์ทเกลียวด้านล่างกันบอลเมาส์คอมีสปริงกันคายนะครับกันหัวบอลหลุด โอ้เรื่องออก ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ